ติ้งตอนจบของละครลายกินรีละครหลังข่าวของทางช่อง 3 กันค่ะ จบลงไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับละครฟอร์มยักษ์ของทางช่อง 3 อีกเรื่องลายกินรี นี้ได้พระนางตัวท็อปของช่องอย่างณเดชน์คูกิมิยะและญาญ่าอุรัสยามาประกบคู่กัน แฟนๆ ต่างแห่คอมเมนต์กันสนั่นหลังทราบผลเรตติ้งละครตอนจบ บางคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า บทบ้งมากแม่เอ๋ยสงสารนักแสดงมาก บทพังพินาศขั้นสุด มาแค่นี้เพราะนักแสดงล้วนๆ ต่อไปขอให้พิจารณาเรื่องบทดีๆนะคะ แรกก็ถือว่าโอเค แต่หลัง EP 7 คือเริ่มเป๋ไปหมด เปลี่ยนแปลง บทประพันธ์ทุกอย่าง แค่เปลี่ยนคือเอาทั้งดีๆ ที่ดีๆออก แล้วเติมอะไรลงไป คนดูเขาดูเป็น ขอให้กำลังใจนักแสดง พระเอกนางเอก และทีมนักแสดงต่อไป นั่นคือเสียงเพียงบางส่วนของแฟนละครช่อง 3 หลังจากที่ทราบผลเรตติ้งตอนจบของละครลายกินรี ทางเพจกริ้งที่อัพข่าวเรตติ้งตอนจบทำไว้ได้ที่ 2.7 มีบางคนบอกต้องต่ออีกสัก 2 EP น่าจะถึง 3 เรียกได้ว่าค่ะ ตอนจบแค่นี้ก็ไม่ขี้เหร่นะคะ ถือว่าโอเคแล้ว 2.7 เรตติ้งลายกินรีตอนจบ
Tu, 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 tu. Je sais. Qu'est-ce que tu veux faire? Je sais. Ouh, ouh.